สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำซาลาเปาไส้ไก่พริกหม่าล่ากันจ้า ตอนนี้จะมาผสมแป้งนะจ้า แป้งเราใช้แป้งประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะจ้า แล้วก็จะมาผสมนม สองร้อย กรัม กับน้ำตาลอีก หนึ่งร้อย กรัมจ้า แล้วก็จะเทยีสต์เข้าไปนะจ้า เพื่อให้ยีสต์ได้ทำงานนะจ้าทุกคน ยีสต์เราใช้สองช้อนโต๊ะเด้อ ใส่ยีสต์เข้าไปเลย นะจ้า ใส่ยีสต์เข้าไป หนึ่งช้อน และอีกช้อนหนึ่ง เพื่อให้ยีสต์ได้ทำงานแบบมีประสิทธิภาพนะจ๊ะทุกคนต้องละลายในน้ำก่อน ละลายเขาให้เขาเข้าเข้ากันเนาะก่อนที่จะผสมแป้งจ้า ใส่ผงฟูหนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะเลยเนาะ จะได้ฟูใหญ่ๆเลย สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วใส่นมสดจ้าที่ใส่ยีสต์เข้าไป ที่เติมยีสต์เข้าไปค่อยใส่ไปก่อนเนาะใส่ไปทีละนิดทีละหน่อยก่อน อย่าเพิ่งใส่หมดน้ำมันโคโรล่าหรือน้ำมันพืชก็ได้จ้า ห้าสิบกรัมเนาะพอมันเริ่มเป็นก้อนเราก็จะค่อยมานวดมือต่อนะ เทลงไปเลย ทีนี้เราก็ขออนุญาตนวดมือกันจ้า พอนวดเสร็จแล้ว นวดเสร็จแล้วก็ค่อยพักแป้งไว้ หนึ่งชั่วโมงจ้าทุกคน ถ้าแป้งเละเราก็เติมแป้งอีกนะ นวดไปเรื่อยๆจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรามาผัดไก่ให้สุกกันนะ ทำไส้ ไก่ พริกหม่าล่ากันจ้า เราใช้ อกไก่นะจ้า สามร้อยหกสิบกรัมจ้า ผัดให้สุกเลยจ้า เราจะมาปรุงกันจ้า ต่อมาจะมาปรุงรสกันจ้า ใส่ ผงนัวจ้าหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะ ตอนนี้ผงนัวเราก็ ผงนัวจ้าหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลย น้ำตาลทรายจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะเด้อ ตามด้วยพริกหม่าล่าจ้า พริกหม่าล่าหอมมาก นี่จ้าพริกหม่าล่าของเรา พริกหม่าล่าอาจูนะ พริกหม่าล่าใส่สองช้อน ใส่ไปเลย ปิดท้ายด้วยน้ำตาลปี๊บ สองร้อยกรัม ไอ้ร้อยกรัม พูดผิดขออภัยด้วยจ้ะ ก็มาผัดต่อเลยจ้ะ หอมมากตอนนี้ หอมพริกมาล่ามาก ไปเรื่อยๆจ้า ปิดท้ายด้วย แป้งข้าวโพดจ้า เพื่อให้ให้ของเรามีความหนืดติดกันนะทุกคน ท้ายด้วยแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะจ๊ะ จะทำให้เราห่อ ซาลาเปาง่ายต่อการห่อเนาะ มันจะได้ไม่แตกตัวเกาะกัน ผัดไปอีกนิดนึงเป็นอันเสร็จจ้ะ ไส้ของเราก็จะหอมน่ากินมาก ไส้ไก่พริกมาล่าจ้ะ เสร็จแล้วจ้า วันนี้ผัด ไก่ ใส่พริกมาล่าหอมจ้า เผ็ดจัดจ้านมาก น่าทานมาก พริกมาล่าเข้มข้น แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อจ้า เหนียวหนึบเลยตอนนี้ พอเรานวดเสร็จแล้วจ้า เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะจ้า เราก็จะมาพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ให้แป้งได้ขึ้นฟูแล้วค่อยมาห่อให้ดูกันเลยจ้า ปิดฝาพักแป้งก่อนจ้า สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนห่อซาลาเปาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราคลึงแป้งโดยใช้แป้งก้อนละสี่สิบกรัม โดยใช้ตาชั่งนะจ๊ะทุกคน ก็มาคลึงให้ดูเลย คลึงให้มันบานออกขอบข้างๆก็จะบางๆ แต่ส่วนตรงกลางนี้ก็จะให้มันหนาๆนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาห่อไส้ไก่กันจ้า จิบแบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย ใส่ไส้ไก่ของเราปลา หนึ่งช้อนนะจ๊ะ หนึ่งช้อน ไส้ก็จะเยอะหน่อย จะมาจีบ จีบแบบนี้ ถ้ามันเยอะเราก็ตักออกเนาะ อร่อยนะจ๊ะทุกคน จีบจีบจีบ ก็จะก็หอมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ <laughs> ลืมขั้นตอนกันหมดแล้ว นี่ แล้วก็บิด บิดมุมแบบนี้ เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ เราก็จะได้ซาลาเปาเบนๆแบบนี้ ก็จะใส่กระดาษรองเลย นี่แล้วก็ให้มันเป็นๆแบบนี้ก็เอาไปพัก ยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ จะเข้าไปนึ่งต่อ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube Facebook TikTok ไลน์ นะจ๊ะ วันนี้เราทำซาลาเปาไส้ไก่พริกหม่าล่าจ้ากำลังนึ่งเสร็จเลยจ้า เปิดให้ดูเลยนี่ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะจ๊ะทุกคนร้อนๆอยู่เลยนี่ เป็นซาลาเปาไส้ไก่พริกหม่าล่าคือแบบเป็นไส้ที่อร่อยมากที่ทำมานะจ๊ะ เป็นไส้ที่ถูกปากมากจ้าทุกคน เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูกันเลยเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อ